Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ หมอแพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกินอะไรดีตอนมีเมนนะคะ ก็คือจะเป็นอาหารที่จะแนะนำให้กินในช่วงที่มีประจำเดือน แล้วก็อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ข้อแนะนำนะคะ มันไม่มีอะไรที่แบบจำเป็นต้องทานหรือว่าไม่จำเป็นต้องทานในช่วงที่มีประจำเดือนจริงๆนะคะ มันไม่มีเลย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นข้อแนะนำเฉยๆว่าถ้ากินแล้วก็อาจจะดี หรือไม่ควรกินอันนี้ไม่กินแล้วอาจจะดีกว่าแค่นั้นเองนะคะ ก็สโคปหลักๆของวันนี้นะคะ ที่จะมาพูดก็อย่างแรกก็จะพูดก่อนว่าช่วงมีประจำเดือนร่างกายของเราแบบจะเป็นยังไงบ้างคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะมาพูดเรื่องอาหารหรือสิ่งที่ควรกินกับสิ่งที่ไม่ควรกินนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มพูดกันถึงประจำเดือนคร่าวๆก่อนนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดของประจำเดือนมาก เพราะว่าอยากจะเน้นในเรื่องของอาหารมากกว่านะคะ ทีนี้ต้องคุยกันถึงเรื่องของประจำเดือน ประจำเดือนนี้มันเกิดจากอะไร ประจำเดือนก็จะมีเฉพาะในผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีแล้วแต่อายุเลย แต่ว่าไม่ได้มีตั้งแต่เกิด เพราะฮอร์โมนในผู้หญิงเนี่ยมันจะเริ่มมีความแตกต่างกัน แล้วก็จะเริ่มมีเมื่อแบบเข้าวัย วัยหนุ่มสาว หรือเรียกว่าวัย puberty นะคะ ก็จะแล้วแต่คนอาจจะ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ อันนี้แล้วแต่ ทีนี้การมีประจำเดือนมันเกิดจากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือนตามแต่ละช่วงของ ของเดือนของวันนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยฮอร์โมนพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีการขึ้นขึ้นลงลง แต่ตัวที่เป็นปัจจัยหนึ่งก็คือการที่มีการไข่ตก โดยปกติแล้วช่วงกลางรอบเดือนก็จะเป็นช่วงที่มีไข่ตกพอหลังจากไข่ตกแล้วเนี่ยถ้าเราได้รับการปฏิสนธิก็จะตั้งครรภ์ อันนี้ในพูดถึงกรณีที่คนท้อง แต่ถ้าเราไม่ท้อง คือโดยทั่วๆไปไข่ตกก็ตกทิ้งไป แล้วก็ พอไม่ได้รับการปฏิสนธิเนี่ย ฮอร์โมนในร่างกายมันก็จะ drop ลง พอ drop ลงปุ๊บ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะ จนทำให้มีประจำเดือนออกมา ซึ่งการเกิดประจำเดือนพวกนี้ คือต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเลือดประจำเดือนออกมาเนี่ย ฮอร์โมนบางตัวมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าฮอร์โมนผู้หญิงทั่วๆไปหลักๆเนี่ย มีสองตัว คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของฮอร์โมนสองตัวนี้มากนักนะคะ ก็คือแค่จะบอกว่ามันก็จะมีฮอร์โมนตัวที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนา แล้วก็พอถึงช่วงที่ฮอร์โมนมัน drop ลงหรือลดลงเนี่ยมันก็จะมีการชะเยื่อบุตรงนี้ ร่วมกับมีเลือดที่ค้างอยู่ในโพรงมดลูกกับเยื่อบุเนี่ยชะออกมาเป็นประจำเดือนนะคะ ทีนี้ประจำเดือนเนี่ย มันออกมามากน้อยแค่ไหน ก็จริงๆถ้าใครได้ฟัง อี พี ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของผ้าอนามัยก็อาจจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าประจำเดือนเนี่ยแต่ละคนออกมาไม่เท่ากัน ในแต่ละรอบนะคะ ก็จะประมาณ ห้าถึงแปดสิบ ซีซี นะคะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วอะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี ในคนทั่วๆไปนะคะ ทีนี้ร่างกายของเราจะเป็นยังไงบ้าง คือการที่มีการเสียเลือดค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะเนี่ย ร่างกายก็จะมีการอ่อนเพลีย มีการแบบ เอ่อ อ่อนเพลียมากขึ้น แล้วก็อาจจะเวียนศีรษะง่ายขึ้น มีการขาดธาตุเหล็กมากขึ้น เนื่องจากมีการเสียเลือด อันนี้สำหรับเรื่องของการเสียเลือดนะคะ ส่วนในเรื่องของมดลูก บางคนก็จะมีการปวดประจำเดือน คือต้องบอกว่ามดลูกเนี่ย การที่สาเหตุที่มันมีการบีบรัดตัวของมดลูกที่ทำให้เราปวดเนี่ย เพราะว่าเพื่อที่จะช่วยทำให้เลือดแข็งตัวได้ง่ายขึ้น พอเลือดมันแข็งตัวง่ายแล้วเนี่ย เลือดก็จะปริมาณออกมาลดลง มันก็เลยมีการบีบตัวมากขึ้นนะคะ หรือว่าในบางคนบอกว่าจะแบบมีอาการพวกหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนมากๆเลยในช่วงที่มีประจำเดือน แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นฮอร์โมนที่แบบเปลี่ยนแปลงในช่วงก่อนประจำเดือนมา ซึ่งบางคนอาจจะเป็นอาทิตย์เลยก่อนมีประจำเดือน บางคนอาจจะเป็นแค่วันสองวันก่อนมีประจำเดือน แล้วส่วนใหญ่พอประจำเดือนมาเต็มที่แล้วอ่ะ อาการพวกแบบอารมณ์ สวิงอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะหายไปนะคะ ทีนี้หลักๆอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่ามันก็จะมีฮอร์โมนสองตัวเนาะ ก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน ซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้นอกเหนือไปจากการที่ทำให้มีประจำเดือนแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะยังเกี่ยวข้องกับส่วนที่ควบคุมเรื่องความกระหายน้ำ หรือว่าเรื่องของการควบคุม เอ่อ ค่าเกลือแร่ในร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการขาดน้ำภาวะที่โซเดียมคั่งในร่างกาย หรือเกลือแร่คั่งในร่างกาย จนบางทีบางคนรู้สึกว่าตัวจะบวมขึ้นในช่วงมีประจำเดือนนะคะ ก็อันนี้เป็นอาการหลักๆที่ของผู้หญิงทั่วๆไปอาจจะมีได้ แต่ต้องบอกว่าทุกคนมีไม่เหมือนกัน ทุกคนมีไม่เท่ากัน บางคนอาจจะรู้สึก บางคนอาจจะไม่รู้สึกนะคะ ค่ะ อาการหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปวดประจำเดือนที่อาจจะมีปวดท้องน้อยได้นะคะ แล้วก็เรื่องของท้องอืดหรือว่าแบบเวียนหัวคลื่นไส้ก็อาจจะมีได้อ่อนเพลียอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เออบางคนก็มีอารมณ์แปรปรวนอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูเรื่องของอาหารกันก่อนค่ะ ก็แพรก็จะแบ่งเป็น หก ข้ออาหารที่แนะนำให้ทานกับ หก ข้ออาหารที่ไม่ค่อยแนะนำให้ทานนะคะ ก็จะมาเริ่มกันเรื่องแรกเลยก็คืออาหารที่แนะนำให้ทานนะคะ จะให้แบ่งเป็น หก หมวดหมู่ อันแรกเลยก็คือน้ำเปล่าค่ะ การดื่มน้ำเยอะๆนะคะ สอง ก็คือเรื่องของ อืม ธาตุเหล็กค่ะ อยากให้แบบ เอ่อ กินอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆ ทดแทนการเสียเลือดนะคะ สาม ก็คือเรื่องของอาหารที่มีโปรตีนสูง ไฟเบอร์สูงนะคะ สี่ คือพวกโอเมก้าสามนะคะ ห้า คือก็จะมีสมุน สมุนไพรอะไรบางอย่างที่เดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกที แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของวิตามินอะไรพวกเนี้ยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่มีความจำเป็นนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำนะคะ คือต้องบอกว่าช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยร่างกายเราจะขาดน้ำมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่านอกจากที่ร่างกายมีการเสียเลือดแล้วนะคะ ก็ร่างกายยังมีการขาดน้ำจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแบบที่บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีประจำเดือนเราจะรู้สึกกระหายน้ำมากเป็นพิเศษ รู้สึกร่างกายขาดน้ำมากเป็นพิเศษนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการดื่มน้ำเยอะๆมีความสำคัญมากอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็ยังแนะนำว่าให้ยิ่งดื่มน้ำมากขึ้นไปอีกนะคะร่างกายเนี่ยปกติแล้วจะมีน้ำเพียงพอเนี่ย พอมันก็จะช่วยให้ร่างกายไม่ปวดหัวไม่มึนหัวได้ แล้วก็ซึ่งมันเป็นอาการที่พบบ่อยในช่วงมีประจำเดือนอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้การดื่มน้ำให้เพียงพอมันอาจจะช่วยลดเรื่องของการท้องอืดในช่วงที่มีประจำเดือนได้ด้วย ทีนี้ในคนทั่วไปเนี่ยปกติเราควรดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือทุกวันนี้เนี่ยเราเสียน้ำจากไหนบ้าง ก็ต้องมาดูว่าเราเสียน้ำจากไหนบ้าง เราก็ต้องได้น้ำทดแทน บางคนคิดว่าแค่ปัสสาวะออก แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คือการเสียน้ำเนี่ยมันเสียได้ตั้งแต่การหายใจเลย การหายใจออกมาลมหายใจของเราเนี่ยมันก็มีไอน้ำออกมาด้วย หรือว่าที่ผิวหนังเราเองเนี่ยก็มีการขับน้ำขับเหงื่อ บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่มีเหงื่อ แต่มันมีการขับน้ำมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของปัสสาวะอุจจาระการขับถ่ายเนี่ยที่เรามีการสูญเสียน้ำส่วนนี้อยู่แล้ว นะคะ ทีนี้ในแต่ละวันเนี่ยปกติแล้ว เราต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหน คือเขาก็มีการศึกษาของอเมริกานะคะ ว่าในคนทั่วไปในสภาพอากาศที่ปกติด้วยนะคะ ที่แบบต้องไม่ได้ร้อนกว่าปกติอะไรแบบเนี้ย ก็การสูญเสียน้ำ ความต้องการน้ำของแต่ละคนต่างกัน คือในผู้ชายอาจจะต้องการน้ำมากกว่าผู้หญิง เพราะผู้ชายอาจจะมีการสูญเสียน้ำมากกว่าผู้หญิงนะคะ ในผู้ชายเองอาจจะแนะนำให้ดื่มน้ำต่อวันเนี่ย สามจุดห้า ถึง สี่ ลิตร คือต้องการน้ำ สามจุดห้า ถึง สี่ ลิตรต่อวัน แต่ในขณะที่ผู้หญิงอาจจะประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ลิตรต่อวัน ต้องบอกว่า เอ้ย มันฟังดูเยอะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วน้ำเนี่ย อันเนี้ยเรารวมถึงน้ำในอาหารด้วย ไม่ใช่แค่น้ำดื่มอย่างเดียว ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ในอาหารมันอาจจะมีน้ำประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือถ้ามองว่าหักไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำดื่มที่เราควรดื่มเป็นเครื่องดื่มเลยจริงๆอะ ถ้าเป็นในผู้หญิงก็อาจจะประมาณสัก สอง ลิตร หรือ สอง ลิตรกว่าๆที่ต้องแนะนำ แต่ถ้าในผู้ชายเนี่ยคิดว่ามากกว่านั้นอาจจะเกือบๆ สาม ลิตรได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าร่างกายเราต้องการอย่างน้อยวันละประมาณ สอง ลิตรกว่าๆและสำหรับผู้หญิง คือถ้าในช่วงที่มีประจำเดือนเราอาจจะยิ่งต้องการมากกว่านั้นไปอีก แต่มันก็ไม่ได้มีข้อกำหนดชัดเจนนะคะว่าเราควรจะดื่มน้ำมากขนาดไหน ก็อันนี้มันแล้วแต่คนเลย แต่คิดว่าพยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าอย่าไปดื่มน้ำหวานมากนะคะ คือน้ำตาลน้ำหวานนะมันก็ช่วยให้เราสดชื่นจริง แต่ว่ามันเป็น แค่ช่วงสั้นๆนะคะ แล้วมันก็จะได้น้ำตาลเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีนะคะ คือนอกเหนือจากการดื่มน้ำเปล่าแล้ว เราอาจจะยังแนะนำให้รับประทานอาหารที่เป็นผลไม้ที่แบบมีน้ำเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เช่นแตงโม หรือว่าอาจจะกินเป็นพวกแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยมากเป็นพิเศษก็ได้ แต่หลักๆก็คือแนะนำให้ดื่มน้ำเปล่ามากกว่าวันละสองลิตรต่อวันนะคะ อันที่สองเลยที่แนะนำก็คือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเนี่ยที่แนะนำเราทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีการเสียเลือด เลือดที่เสียไปมันมีธาตุเหล็กอยู่ในเลือดอยู่แล้วนะคะ ก็คือประจำเดือนเราก็อาจจะเสียประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีต่อรอบ แต่เฉลี่ยแล้วก็ประมาณนี้นะคะ โดยที่ เอ่อ เราอาจจะแนะนำให้กินธาตุเหล็กเพื่อเสริมเฉยๆ เพื่อแบบให้ร่างกายไม่รู้สึกอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในคนที่ประจำเดือนมาเยอะๆเนี่ยอาจจะเห็นอ่อนเพลียชัดเจนเลย แต่ถ้าคนไหนที่ประจำเดือนไม่เยอะมากอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็อาหารที่แนะนำจริงๆแล้วไม่ได้ถึงขั้นต้องแบบไปกินอาหารเสริมที่เป็นธาตุเหล็กขนาดนั้น แต่ว่าก็อาจจะเป็นอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะเป็นพิเศษหน่อย ถ้าเป็นพวกผักผลไม้เนี่ยก็จะเป็นผักใบเขียว เช่นอาจจะเป็นผักโขมหรือว่าเคลคะน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็จะแนะนำเป็นปลาหรือว่าไก่ จริงๆพวกเนื้อ เนื้อแดง เนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีธาตุเหล็กเยอะเหมือนกันนะคะ อันถัดมาก็คือให้กินอาหารที่มีโปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง จริงๆทุกคนก็คงบอกว่า เออ จริงๆอาหารพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่เห็นต้องบอกเลย คือรู้อยู่แล้วอะว่าควรกิน จริงๆมันก็ใช่แหละ แต่คนเราอาจจะกินอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลายากเหมือนกันนะ อันนี้ก็เลยแบบว่าอย่างน้อย ถ้าสามารถกินในช่วงที่มีประจำเดือนได้อย่างน้อยก็เราก็เป็นการบังคับตัวเองได้นิดนึงนะคะ ก็โปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง เพราะว่าอะไร คือบางคนบอกว่าเฮ้ยช่วงเมนมามันแบบ มันมักจะอยากกินอะไรหวานๆนะ คือจริงๆทำไมไม่ให้กินของหวาน จริงๆของหวานเนี่ยกินได้นะคะ แต่เวลาเราอยากของหวานในช่วงมีประจำเดือนแล้วเรากินน้ำตาลแบบเยอะๆเนี่ยมันมีผลเสียเหมือนกัน คือ คือน้ำตาลเนี่ยมันช่วยแบบ short term คือกินไปปุ๊บแป๊บเดียวรู้สึกดีจริง แต่พอผ่านไปสักพักอะมันอาจจะไม่ได้ดีต่อร่างกายมาก มันอาจจะยิ่งทำให้ร่างกายรู้สึกหิวมากขึ้น หรือว่าอ่อนเพลียมากขึ้นด้วยนะคะเราก็เลยอยากจะให้แนะนำให้กินเป็นพวกโปรตีนเยอะๆ เพราะว่าพวกเนี้ยมันเก็บสะสมพลังงานเอาไว้ได้นะคะ คือการที่กินโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะแบบ ไปดีลกับ เอ่อ การแบบ fluctuate ของระดับ คือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น คือจะไปช่วยเรื่องการดูดซึมของน้ำตาลอะไรที่มันแบบได้คงที่ขึ้นในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีภาวะที่แบบดื้อต่ออินซูลินหรือการควบคุมระดับน้ำตาลให้คงที่ได้ยากนะคะ แต่การกินโปรตีนอย่างน้อยมันก็จะไปช่วยลดส่วนนี้ได้บ้าง ส่วนเรื่องของไฟเบอร์ก็ใกล้เคียงกัน ก็คือช่วยในหลักการเดียวกันเลย กินโปรตีนกับไฟเบอร์เนี่ยก็จะช่วยควบคุม นำระดับน้ำตาลคือ blood sugar level เนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่มันพอเหมาะให้มันคงที่ได้นะคะ โดยอาหารที่แนะนำก็ เอ่อ จริงๆถ้าเป็นพวกแบบเนื้อสัตว์ก็อาจจะเป็นปลาเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ยที่จะมีโปรตีนเยอะ ส่วนไฟเบอร์ก็จะเป็นพวกพืชผักอะไรทั่วๆไปนะคะ ทีนี้ สาม อย่างที่พูดถึงไปแล้วก็คือดื่มน้ำ ธาตุเหล็ก แล้วก็พวกโปรตีนอะไรพวกเนี้ย คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับในเรื่องของทั่วๆไปของการมีประจำเดือนนะคะ แต่อันที่สี่ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่อาจจะช่วยในเรื่องของการปวดประจำเดือน คนส่วนใหญ่เวลาปวดประจำเดือนก็ประคบน้ำร้อนหรือว่ากินยาแก้ปวดอะไรเอานะคะ ถามว่าพวกนั้นมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีอาหารอะไรที่มันพอเสริมได้บ้าง มันก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นอาหารอันที่สี่ที่จะมาพูดถึงที่มันมีหลักฐานทางการแพทย์ว่ามันช่วยลดเรื่องการปวดประจำเดือนจริง ก็คือเรื่องของโอเมก้าทรีนะคะ หรือว่าโอเมก้าสาม ทีนี้โอเมก้าสามมันช่วยอะไร คือมันเหมือนเป็น fatty acid อะ คือเป็นกรดไขมันชนิดนึง แต่ว่ามันสามารถที่จะลดอาการของการปวดประจำเดือนได้นะคะ ซึ่งมีการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างโอเมก้าสามกับยาแก้ปวดเลย ยาแก้ปวดที่เป็นใช้ยาเป็นยาแก้ปวดประจำเดือนเลย ปรากฏว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ลดการใช้ เอ่อ ยาแก้ปวดด้วย คือใน ในคนที่กินยาแก้ปวด อย่างเช่นสมมติเมนมารอบนึงเขาอาจจะต้องแบบอาศัยยาวันละสามรอบเลยสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากินอันนี้เข้าไปแล้วอาจจะลดปริมาณความต้องการใช้ยาลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็มีการศึกษาเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการใช้โอเมก้าสามกับไม่ใช้อะไรเลย ก็คือเป็นแบบเหมือนยาหลอกอะไรเงี้ย ลองเปรียบเทียบกันดูก็พบว่าการใช้โอเมก้าสามลดการปวดประจำเดือนได้ดีกว่าการไม่ให้อะไรเลยนะคะ ถ้าเทียบการให้โอเมก้าสาม การให้ยาแก้ปวดเนี่ย พบว่าจริงๆแล้วโอเมก้าสามอาจจะฤทธิ์ไม่ดีเท่ายาแก้ปวด แต่ว่าผลข้างเคียงของการกินยาแก้ปวดอ่ะ มันก็จะไม่มี มันก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นการศึกษาหลายๆอันเขาก็จะสรุปว่าการให้โอเมก้าสามมันเหมือนเป็นสิ่งที่ช่วยเสริม ทำให้เราต้องการใช้ยาแก้ปวดลดลงนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่อยากกินแบบโอเมก้าทรีเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยเราต้องกินในไหนได้บ้าง ก็หลักๆที่มันมีเนี่ยก็จะเป็นพวกในปลา อันนี้ปลาอีกแล้ว มีเมนนี่คือแนะนำให้กินปลาเลยนะคะ เพราะปลามันมีทั้งโปรตีน มีทั้งธาตุเหล็กที่บอกไปแล้ว แล้วก็อันนี้มีโอเมก้าสามร่วมด้วยนะคะ ก็จะมีในปลา แล้วก็มีในพวกถั่ว พวกถั่วทั่วไปเนี่ยก็จะมีโอเมก้าสามเยอะ ถ้าเป็นแบบน้ำมันจะต้องมาผัดอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าน้ำมันทั่วไปทำให้ท้องอืดนะ แต่อันนี้จะแนะนำพวกเป็นแบบ flaxseed oil ก็คือน้ำมันเมล็ดฝ้ายนะคะ ก็พวกนี้มีโอเมก้าสามค่อนข้างเยอะมาก คือโดยปกติแล้วต้องบอกว่าร่างกายเราอาจจะต้องการโอเมก้าสามต่อวันเนี่ยอาจจะประมาณสัก พัน ถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าถ้าใช้น้ำมันเนี้ยเขาบอกว่าน้ำมันประมาณ สิบห้า ซีซี ของน้ำมันเนี่ยได้โอเมก้าสามประมาณ เจ็ดพัน มิลลิกรัมแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะในแต่ละวันอ่ะเราใช้สมมติเราใช้น้ำมันที่เป็น flaxseed oil เนี่ยแค่สัก ห้า ซีซี อ่ะจริงๆก็เพียงพอละสำหรับโอเมก้าสามแต่ละวันที่เราควรจะได้รับนะคะ ทีนี้อันที่ห้าที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่มีการศึกษาเยอะมากว่าแบบต้องกินสมุนไพรอะไรไหมเพื่อช่วยลดอาการในช่วงมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกว่าเขามีการศึกษาแบบเป็นสิบๆตัวเลยสมุนไพรหลายอย่างเลย แต่วันนี้จะยกตัวอย่างมาหลักๆแค่ สองสาม ตัวนะคะ ตัวแรกเลยที่มันมีผลการศึกษาเยอะพอสมควรก็คือขิงนะคะ จิงเจอร์ คือต้องบอกว่าขิงประโยชน์ของมันคืออะไร ขิงอ่ะด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นการลดการอักเสบแล้วก็ลดปวดได้อยู่แล้วนะคะ คือจะช่วยในเรื่องของแบบกล้ามเนื้อที่แบบมีการปวดเนี่ยให้ดีขึ้นได้อยู่แล้ว ถ้ามาพูดถึงเรื่องการปวดประจำเดือนว่าตัวขิงเนี่ยมันมีผลไหม จริงๆมันก็มีการศึกษาที่รวบรวมแบบหลายๆการศึกษาเลยที่เอามารวบรวมกันว่าเอาทุกๆการศึกษามาดูกันแล้วเนี่ยว่ามันมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของลดปวดประจำเดือนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งก็มีการศึกษาในปี สองพันสิบห้า ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ ไม่มีศึกษาในประเทศไทยนะคะ ก็จะศึกษาในพวกอิหร่านหรือว่าอินเดียอะไรพวกนี้ค่ะ จากการศึกษาเนี่ยเขาก็พบว่าเมื่อเทียบการกินขิงเทียบกับยาหลอกนะคะ ก็ใน สามถึงสี่ วันที่มีประจำเดือนเนี่ยก็พบว่าขิงที่แบบมีประสิทธิภาพดีก็อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อันนี้เขาพูดแบบเขาทดสอบกันเป็นผงของขิงนะคะ ก็จะลดการปวดได้ชัดเจนเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยขิงก็ยังช่วยอีกอย่างคือมันช่วยลดคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วย คือก่อนหน้านี้มันมีการศึกษาในหลายๆอันและในเรื่องของการลดคลื่นไส้อาเจียนในหญิงตั้งครรภ์หรือว่าในคนหลังผ่าตัดนะคะ ซึ่งมันก็มีการศึกษาเหมือนกันว่าในคนที่แบบมีประจำเดือนเนี่ยแล้วมีอาการเหมือนคลื่นไส้เนี่ยขิงมันก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่หลักๆแล้วต้องบอกว่าควรทานแต่พอเหมาะนะคะ คือขิงเนี่ยทานมากไปก็ไม่ดี เพราะว่ามันอาจจะทำให้แบบเหมือนมี heartburn อะ เหมือนมี เอ่อ แสบ แสบท้อง แสบกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นเราแนะนำปริมาณที่แนะนำคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน และไม่ควรเกิน สี่พัน มิลลิกรัม หรือว่า สี่ กรัมนะคะ ต่อวัน ไม่ควรเกินนี้นะคะ สมุนไพรตัวที่สองที่ก็มีการพูดถึงรองลงมาจากเรื่องของขิงก็คืออบเชยหรือว่าซินนามอนนะคะ อบเชยเนี่ยจริงๆก็มีการศึกษาเหมือนกันในเรื่องของมาลดการปวดประจำเดือน ก็จะลดเรื่องปวดประจำเดือนลดคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยหลักการก็จะคล้ายๆกับของขิงเลยนะคะ ก็มีการศึกษาว่าถ้าใช้ประมาณสัก แปดร้อย มิลลิกรัมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดการปวดประจำเดือนได้ แต่พวกนี้ก็เป็นการศึกษาส่วนใหญ่ที่บอกค่ะ เป็นพวกในอิหร่านในอินเดียอะไรพวกเนี้ยนะคะ นอกเหนือจากอบเชยก็อาจจะมีพวกเม็ดยี่หร่าอะไรเงี้ยที่ก็มีการศึกษาเหมือนกันว่ามันน่าจะช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คร่าวๆถามว่าสมุนไพรอย่าไปแบบกินอะไรที่มันเน้นอะไรหนักมากเกิน คือไม่ต้องไปกินแบบเสริมมาก แต่อย่างน้อยก็แบบถ้ารู้ว่าเออขิงหรือว่าซินนามอนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราพอกินได้กินไม่ยากน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้อุ่นๆท้องด้วย แล้วก็สามารถทานได้ช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงก็คือบางคนจะมีอาการพวกเรื่องของแบบตัวบวมหรือว่ารู้สึกว่าเออมีอารมณ์แปรปรวนอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นอาการที่เกิดในช่วงมีประจำเดือนถามว่ามันมีอะไรที่พอลดได้ไหมนะคะก็จะมีสมุนไพรที่มันอาจจะมีการศึกษาเกี่ยวกับทางนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคอร์คูมิน เคอร์คูมินก็เป็นสารที่อยู่ในขมิ้นชันนะคะตัวเคอร์คูมินเองเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ลดการอักเสบคือเป็นสารที่ช่วยลดการอักเสบได้นะคะซึ่งก็มีการศึกษาเหมือนกันในปี สองพันสิบห้า แต่มันเป็นการศึกษาเล็กๆในผู้หญิงไม่กี่คนนะคะก็ พูดถึงในเรื่องของคนที่แบบมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยแล้วก็ให้ลองใช้สารเคอร์คูมินเข้าไปนะคะก็พบว่ามันช่วยลดเอ่อมูดแบบทำให้อารมณ์โอเคขึ้นนะคะแล้วก็ ช่วยในเรื่องนี้ได้บ้างแต่ก็บอกว่าผลมันยัง คือเนื่องจากมันเป็นการศึกษาเล็กๆอะผลมันก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนมากไม่ได้มี strong evidence หรือว่าไม่มีโดสที่ชัดเจนว่าเท่าไหร่ยังไงที่จะช่วยอะนะคะ อีกอันนึงที่ก็อาจจะมีคนพูดถึงก็เป็นพวก peppermint tea เป็นชาแบบ peppermint อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอาจจะช่วยในเรื่องของ mood แล้วก็ในเรื่องของปวดประจำเดือนได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีเอ่อ ผลการศึกษาที่มันออกมาชัดเจนมากว่ามันช่วยจริงๆแล้วต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ อันสุดท้ายอันที่หกก็คือที่มีคนถามถึงกันเยอะเหมือนกันว่ามีวิตามินอะไรที่มันจะแบบช่วยไหม ในเรื่องของปวดประจำเดือนนะคะก็ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีวิตามินอะไรชัดเจนที่แบบกินแล้วช่วยแล้วดีในช่วงที่มีประจำเดือนแต่เขาก็มีการศึกษาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามิน บี วิตามิน อี เป็นพวกเอ่อซิงค์หรือว่าสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีคนศึกษาแต่ผลมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะก็จะมีพวกของแมกนีเซียมที่ก็มีคนศึกษาเหมือนกันหรือว่าแคลเซียมเองก็มีแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าก็กินได้นะคะแต่ไม่ได้แบบบอกว่ามันจะช่วยอะไรมากมายคือกินก็ต้องกินแต่พอดีนะคะก็ยังไม่ได้แบบแนะนำมากนะคะ ก็สรุปนะคะ ก็อาหารที่แนะนำให้ทานก็ หก อย่างหลักๆ หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของดื่มน้ำเยอะๆนะคะ สอง คือพวกอะไรที่มันมีธาตุเหล็กเยอะๆ เพราะเรามีการเสียเลือด ก็ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเป็นพวกผัก พวกเคล พวกผักโขมอะไรอย่างงี้นะคะ สาม ก็เป็นเรื่องของอาหารที่โปรตีนเยอะๆ ไฟเบอร์เยอะๆนะคะ ก็เป็นปลาเป็นไก่ หรือว่าเป็นพวกถั่วนะคะ สี่ ก็คือเป็นพวกโอเมก้าสาม พวกนี้อาจจะช่วยในเรื่องของลดปวดประจำเดือนได้นะคะ ก็ ห้า ก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพร สมุนไพรยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนมาก แต่ถ้าเป็นพวกขิงหรือเป็นอบเชยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะช่วยลดปวดประจำเดือน แต่ถ้าเป็นพวกแบบสารที่เป็นเคอร์คิวมิน ที่เป็นขมิ้นชัน เปปเปอร์มินต์ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะช่วยในเรื่องของ mood ได้บ้าง แต่การศึกษามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ สุดท้ายเรื่องของวิตามินก็ต้องบอกว่ากินได้ แต่ไม่ได้มีวิตามินอะไรที่มัน strong ว่ามันจะช่วยจริงๆ ที่เขาศึกษาอาจจะเป็นวิตามิน อี วิตามิน ดี แล้วก็พวกแมกนีเซียมนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากเวลาหมดลงแล้วอาจจะพูดละเอียดไปนิดนึง ยืดไปนิดนึง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็จริงๆในเรื่องของ เอ่อ อาหารที่แนะนำให้ทานเนี่ย จริงๆสำหรับวันนี้คือ คือก็จบแล้วนะคะ แต่จริงๆตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะพูดทั้งอาหารที่แนะนำและอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงให้จบในรอบเดียว แต่วันนี้มันไม่สามารถจบได้จริงๆค่ะ ก็ขออนุญาตจบที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ในเรื่องของอาหารที่แนะนำให้ทานนะคะ สำหรับ อี พี ถัดไปก็จะพูดเรื่องของอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากอะไรให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามฟัง porpear ได้ที่ YouTube Channel Spotify นะคะ หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook porpear นะคะ แล้วก็ยังมีอีกที่นึงก็คือ SoundCloud ด้วยนะคะ ยังไงถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ